มีกัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ อือหือเรียบร้อยครับอือหือไซส์สวยครับ อือหือ ไซส์สวยโหอีกตัวพุ่งออกมาเลยนะครับ แสดงว่าอยู่ตรงนี้หลายตัวมาก อย่ามุด ขอร้อง โอ้โห มีแต่หญ้าครับสายฟิ สายเอ้ยหลุด เรียบร้อยครับหลุด มันเป็นหญ้านะครับ หลุด ไซส์สวยเลยครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ กะจะมาเช้ากว่านี้แต่ฝนดันตกนะฮะ สภาพหมาย น้ำมันก็แห้งลงไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรา ก็เอ้ย เป็นหลังฝนตกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะใช้เรือนะครับในการลงไป โอเคครับเดี๋ยวมาตามดูผลงานกันครับดูฮะสภาพอากาศตอนนี้
วิวหลักล้านครับวิวหลักล้าน
สวยมากครับมีหมอกกำลังขึ้นนะครับ โอเคครับเป็นไงเดี๋ยวไปติดตามชมครับกับผลงานสปีชีส์ค่าย JN4 นะครับวันนี้ JN4 ยกชุดครับผม โอเคยกเว้นคันขับรอก อันนี้ไม่นับโอเคครับ
ให้ชมวิวหลักล้านอีกรอบ
JN4
โอ้ย เจ็บก้นว่ะ เนาะ เป็นคลื่นเลยทีเดียวอ่ะ เนาะ มันจะเห็นนะ ป่ามันตาบดีหรือว่าจะได้ปะ ครบไปเดียวเนาะ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับผม อืม เรียบร้อยครับผม เรามาตามเสียงเขาเรียกร้องครับอือหือ นี่ครับสปีซี่ครับผม ตีขึ้นหญ้าเคาะเคาะครับผม action ด้านหน้าเป้าด้านท้าย ขอ gripper หน่อยครับคุณไม้ อือหืออือหือ อือหือ ครับผม สุดยอด very good มี มีน้ำสาดครับ นี่ครับ
ปากเต็มคำ
สปีซี่นะครับ action ด้านหน้าเป้าด้านท้าย
Okay.
อืม อ่ามันเป็นฝนตกน้ำใหม่นะครับน้ำมันจะขึ้นแถวหญ้านะครับ ฟังเสียงมันกัดนะครับแล้วก็หาจุด เห็นมันกัดตรงไหนก็ตีไปนะครับผม ไซส์สวยแล้วครับตัวนี้ แต้มแรกครับผมของ ช่วงเช้า
ขึ้นไป
สปีซี่ตัวสีเขียวครับผม เนี่ย โอเค โอเคครับ
นี่คือ
ไซส์สวยมากเลย
นี้ครับ
วัดมาด้วยสาย พี อี jn4 นะครับผม กับรอก viva เฮ้ยไม่ใช่รอก Shimano xls xt นะครับแล้วก็คัน viva นะครับผม เวทแปดสิบหกโอเคครับผมสาย พี อี jn4 สปีชีส์ค่าย jn4 นะครับผมสุดยอดครับ โอ้ยบ่ให้ล้มว่ะ ข้าน้ำมันนี่มันยากหน่อย ทำเป็นยัง
ยังไม่เบาเลย มันก็จะได้อยู่
แล้วนะครับ อืม อืม เรียบร้อยครับ สู้แรงดีมากเลย มุดมุดมุด อือหืออือหืออือหือ โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับผมตัวนี้ อืม มันขึ้นหญ้าครับเป็นฝนตกนะครับ น้ำใหม่
เดี๋ยว
เป็นไงครับ เข้าฟังกันเนาะ อาจจะตก
นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนปล่อยหน้าเราก่อนได้ไหม ไม่ได้ไกลจะหากัน ปล่อยหน้าเราก่อน ตกหน้าบน
หมายตาไว้เรียบร้อยตอนนี้แล้ว
จะได้ตัวขี้เนาะถ้าตัวขี้ได้โซฟีอ่ะ
นี่ครับผม มาแก้มือนะครับหลังจากที่หลุดไปเหยื่อค่าย JN4 นะครับสปีชีส์ action ด้านหน้าเป้าด้านท้ายครับผมเต็มปากเต็มคำตัวนี้ กัดเบาๆนะครับ ตีขึ้นหญ้านะครับ ตรงหญ้าอยู่น้ำมันจะไม่ ลึกเท่าไหร่แต่ว่า มันเป็นน้ำใหม่นะครับ ตัวนี้น่าประมาณ เจ็ดแปด ขีดได้เลยนะครับน่าจะเกือบโลฮะ
สวยๆงามๆ
สุดยอดมากเลยสาย พี อี นะครับเป็น พี อี สอง ของ JN4 นะครับ สาย พี อี แต่คัน viva ลอก Shimano xls xt นะครับผม <laughs> ฝนตกเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยตัวนี้ โดนฝนด้วยฮะ
เบบี้ปู
สุดยอดครับ ชัดเจนครับผม
เต็มปากเต็มคำ
สุดยอดเลย
เอากล้องอย่างนั้น
เอาซะเกือบคุณหลุดไปเลย
ไกล
เกือบหลุดว่ะ
ไกลเกือบรุด
เบ็ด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 
ไกลเต็มยกนี่เนาะ
โอเค
คุ้มเลยเนาะตู้เบียร์นี่เนาะ
โอเคครับผมคลิปนี้นะครับก็จัดไปครับสองแต้มนะครับ เสียดายมากก็พลาดไปหลายตัวนะครับเพราะว่าปลามันกัดแปลกๆนะครับมันไม่ตามมาซ้ำเหยื่อเลยนะครับต้องตีใส่นะครับ ครับผม ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สอง เต็มปากครับ สองตัวใหญ่ๆกับนี่ครับผมผลงานของสปีชีส์นะครับผมค่าย JN4 นะครับ